สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับจะมาแนะนำกระบวนการขั้นตอนวิธีการนะครับการเขียนภาพคนครึ่งตัว หรือว่า portrait นะครับด้วยสีน้ำมัน นะครับซึ่งการเขียนภาพคนครึ่งตัวแบบสีน้ำมันเนี่ยก็มี การเขียนกันมาอย่างยาวนานนะครับ มากกว่า100 ปีนะ สมัยก่อนก็อาจจะไม่มี กล้องถ่ายรูปนะครับเราก็จะใช้ การบันทึกการเขียนภาพคนเหมือน หรือว่าภาพคนครึ่งตัวเนี่ยเก็บไว้หรือว่าติดตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเป็นงานศิลปะนะครับแล้วก็มีช่างฝีมือหรือว่าจิตรกร ที่มีชื่อเสียงของโลกนะครับ เขียน ไว้มันจะเกิดมูลค่าทางด้านงานศิลปะนะครับแล้วก็เลยนิยมเขียนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ปกตินักศึกษาทางศิลปะเนี่ยนะครับก็จะทุกคนนะครับส่วนมากเลย จะต้องเรียนจะต้องฝึกเป็นพื้นฐานนะครับก็สิ่งที่ควรจะรู้นะครับในเบื้องต้นก็คือขั้นตอนวิธีการนะครับว่าเริ่มต้นยังไงนะครับปรับปรุงแก้ไขเวลาเจอปัญหาทำยังไงหรือนะครับ ยังไงถึงจะเสร็จเก็บรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีแบบนะมีแบบมานั่งนะครับให้ดูว่าคนนี้มีลักษณะยังไงมีรูปพรรณสันฐานยังไงนั่งดูนั่งสังเกต บุคลิกภาพยังไงนะเอกลักษณ์เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมนัดแบบไว้เนาะ นัดแบบไว้เดี๋ยวแบบมานะครับรอสักครู่นะครับ อ้าว แบบมาแล้วสวัสดีครับเชิญครับเดี๋ยวเชิญเป็นแบบเลยนะครับ เชิญนั่งเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เขียนภาพคนครึ่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหานะครับเจอ ขั้นตอนวิธีการเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ยากนะ1 2 3 4 5เนี่ย เข้าใจนะเป็นความรู้แต่ว่าเวลาการปฏิบัติงานจริงเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยความชำนาญนะแรกๆอาจจะมีปัญหานะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ อันไหนที่ไม่ดีนะไม่โอเคนะก็ ลบไปเลยทาสีทับไปเลย ง่ายๆนะครับสีน้ำมันเนาะ นะครับก็คิดว่าหรือปรึกษาผู้รู้นะครับว่าควรจะแก้ไขยังไงนะครับ ว่าเกิดปัญหานี้ทำยังไงนะครับหรือว่าสอบถามมา ทาง YouTube นะครับที่ของผมก็ได้นะครับผมจะตอบ คำถามให้นะครับผม